กินบิงซูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมากินบิงซู นี่บิงซู ในห้าง
อืม
ระหว่างกลับบ้าน วันนี้เรามาซื้ออะไร เรามาซื้อตุ๊กตา
ตุ๊กตา
แต่เราได้เสื้อ แล้วก็มานั่งกินบิงซูครับ
อืม อืม
นี่ครับ นี่คือบิงซู
น่ากินมาก
ครับน่ากินมาก นี่หมุนได้ด้วยนะนั่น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 
พอดีคว่ำไม่ได้กิน
โอเค นี่ครับเขามีเขาเขาเป็นสีฟ้าๆนะครับ อย่างเงี้ยเหมือนแบรนด์เขาร้านเขาจะออกฟ้าขาว แล้วก็มีนี่มีช้อนน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็มีหลอดให้แต่ว่าโทนเขาจะเป็นฟ้านะครับ
อืม
อันนี้คือ อันนี้คือน้ำแข็งแล้วเขาราดนม เสร็จแล้วเขาก็ราดสตรอเบอรี่ แล้วก็มีครีมอยู่ข้างบน
อืม
นี่ครับ ลองชิมเลยดีกว่า
อืม
อุ้ยตักเข้าไปนี่แบบ
อ
อื
ื
มทะลุทะลวง
ม
มันฟูครับ ผมเห็นเขาหมุนหลายรอบเหมือนกัน
อืม
อืมน้ำตาไหลเลยอ่ะ ดูดิ มันนุ่มมากเลย
อืม
นี่ อืมดูครับ มันนุ่มเลยปุ๊บปุ๊บแต่ว่านุ่มเลยอืม
อืม อ๋อ นี่เป็นโยเกิร์ต
เหรอสตรอเบอรี่อร่อยนะ ดีนะเนี่ยสั่งสตรอเบอรี่ดีสั่งชาไทย
อืม
ชาไทยอ่ะหน้าบูดหน้าบูดอีก อืม
อืม
รสชาติมันจะเป็นเปรี้ยวๆ นมนมละมุนละมุน
อืม
เอาลิ้นดุนดุนก็คือแบบละลายในปากไปแล้ว
อืม
อืม เฮ้ย อันนี้อร่อย
อืม
ไม่ต้องเคี้ยวเลย ไม่ได้ อืม
อืม
อร่อยครับ ถ่ายตองมั่งเดี๋ยวถ่ายตอง
ใช่
อันนี้บรรยากาศร้านนะครับ หน่อยสิรสชาติเป็นยังไงเนี่ยฮะ น้ำแข็งใส
อร่อยมาก
เนาะ
อืม
ร้านแบบดูแบบนี่นะแต่คือแบบมันนุ่มมาก
อืม ซื้อกลับไปกินบ้านก็ได้
มันละมุนมากเลยเนาะคือเขาทำแบบพอดีเลยอะ
อืม ปกติจะไม่กินนะสตรอเบอรี่เนี่ย
โอ้โหสุขใจเลยเขากัดไป
ร้านนี้ถูกใจ
คำแรกเลยนะ
อืม
ไม่ต้องหาไกลนะครับสตรอเบอรี่
เนาะ เธอไปกินที่นี่ก็ได้
เออ บิงซูสตรอเบอรี่ ราคาเท่าไหร่ฮะเจ็ดสิบเก้าบาทเอง
เก้าสิบเก้าบาท
อร่อยมาก โอเคกินก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย
ซูมซูมซูม